อยากตามเลย ใส่ไหมใส่ไหม ใส่ไหมใส่ไหม
สวย พายเรือเล่น พายเรือ
อันนี้เรียกว่าคืออะไร
ทะเลสาบอันเนี้ยใช่ไหม
ทะเลสาบทะเลสาบ
หรือว่าอิโคอิเคอะไรนะ
อิเกะ
เหรอ ไม่ใช่อิเคบ่อน้ำสิ
บ่อน้ำ
นะ อยู่ในภูเขา
ใช่อยู่ในภูเขาแหละ
เออเขาไม่มีเรือ safety เหมือนที่ไทยแลนด์เลยเนาะเรือเป็ดกาบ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 มาอันนั้นนะไม่เห็นหล่นเลยเนาะที่เราเนาะ
ใช่ใช่
มันจะ balance มากเลยเนาะ
เออ ถ้าไม่มี balance ก็ตกน้ำนะ
<laughs> เมื่อวานว่าเล่นน้ำทะเลใช่ไหม
เออ
เออวันนี้
ก็เลยคิดถึงทะเลใช่ไหม <laughs> ตกน้
<laughs> วันนี้เล่นทะเลสาบ
ำเออ
วันนี้เล่นเมื่อวานเล่นน้ำเค็มวันนี้เล่นน้ำจืด นะ วันๆก็หาแต่เรื่อง ทุกวันเลย
ทุกกันเลย
นะ